วันนี้เรากลับมาดูประวัติตัวละครของเกม Metal Slug เป็นตัวร้ายที่คุณน่าจะจดจำได้ถ้าคุณเคยเล่นเกมนี้นะ ตัวเขานั้นชื่อว่านายพลนอร์เดน ชื่อเต็มๆของเขาชื่อว่าโดนัลด์นอร์เดน และตัวนายพลนั้นเคยเป็นอดีตนายทหารมากความสามารถ และผู้บัญชาการยุทธวิธีหน่วยข่าวกรองและกองทัพตะวันออกไกล และต่อมานั้นตัวนายพลนอร์เดนนั้นได้รับความเคารพจากกองทัพ แล้วใต้ผู้บังคับบัญชา ชีวิตส่วนตัวของนายพลนอร์เดนนั้นเป็นพ่อที่รักลูกสาวอย่างมาก แต่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันในปี สองพันยี่สิบสาม ทำให้เขาสูญเสียภรรยาและลูกสาวไปจากเหตุระเบิดในห้าง เหตุนี้ถูกมองว่าเป็นชนวนสำคัญที่ทำให้นายพลนอร์เดนนั้นเปลี่ยนไป ต่อมานายพลมอลเดนนั้นได้ทำการรัฐประหารกองทัพและได้ยึดครองเมืองหลวงทั่วโลกที่สำคัญในเพียงเวลา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ชั่วโมงเพื่อยึดครองโลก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  ด้วยความโหดร้ายทำให้ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาตั้งฉายาเขาว่าปีศาจที่เกิดใหม่ๆๆๆตัวประวัตินายพลนอร์เดนก็มีเพียงเท่านี้ละครับ ถ้าผิดพลาดตรงไหนโปรดช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ หรือกดไลค์กดแชร์ก็แล้วแต่คุณเลยนะครับ